วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันพุธที่ สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับคลิปนี้ครับก็เป็นนัดตกค้างสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ แล้วก็มีแถมนัดชิงชนะเลิศโคปาอิตาลีอีกหนึ่งคู่ สำหรับคู่แรกเนี่ยครับจะเป็นทางด้านของไบรตันเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางฝั่งเชลซี Head to Head ในการพบกัน ห้า เกมเป็นทางฝั่งไบรตันชนะไปได้ สอง เกมและเป็นเชลซีชนะไปได้ สาม เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของไบรตันชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ส่วน ห้า เกมหลังของทางฝั่งเชลซีชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ไป หนึ่ง เกม บอกเลยว่างานนี้ทีมเยือนเชลซีเตรียมเล่นใหญ่ใส่หมดปอกอย่างแน่นอน เพราะพวกเขาเนี่ยกำลังมั่นใจจัดๆครับหลังจาก คว้าชัยชนะรวด สาม ครั้งหลังสุดในลีก แล้วก็ไม่แพ้ใครมาเป็นเวลา สี่ เกมติดแล้วแล้วก็ยิงประตูรวมทั้งสิ้น สิบสอง ประตูช่วงเวลาดังกล่าวที่ผ่านมา เรียกได้ว่าจัดจ้านงานละเอียดใช้ได้เลยครับสำหรับเชลซี และด้วยความหวังที่จะไปเล่นฟุตบอลยุโรปของเชลซีวันนี้ เชลซีเนี่ยน่าจะเทหมดหน้าตักสำหรับตัวเอง ฉะนั้นคู่แรกเนี่ยให้ไปที่เชลซีได้เลยครับ และคู่ต่อมาครับยังอยู่ที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของนิวคาสเซิล Head to Head ในการพบกัน ห้า เกมหลังเป็นแมนยูชนะได้ หนึ่ง เกม เสมอไป หนึ่ง เกม และเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลเนี่ยชนะไปได้ สาม เกม ฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งแมนยูครับ พวกเขาชนะแค่ หนึ่ง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของนิวคาสเซิลชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมเช่นกัน อีกคู่ครับสำหรับบอลพรีเมียร์ลีกทั้งสองทีมนี้เกรดบอลชั่วโมงนี้ไม่ได้แตกต่างกันมากสักเท่าไหร่ เจ้าบ้านอย่างแมนยูครับโอ้โหห้าเกมหลังฟอร์มเนี่ยขึ้นขึ้นลงลงด้วย อย่างที่กล่าวไปชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองในลีกก็ยังเน่าๆอยู่ ยังอยู่อันดับแปดสำหรับทางฝั่งของแมนยูและก็โอ้โหแทบจะไม่ได้ไปฟุตบอลยุโรปในชั่วโมงนี้แล้ว ส่วนทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับโอ้โหยังลุ้นตัวเองทำอันดับให้ดีที่สุดเพื่อที่ตัวเองเนี่ยจะได้ไปฟุตบอล ยุโรปเช่นกัน ฉะนั้นคู่นี้ครับคิดว่ามีโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูง แต่ถ้าจะให้เลือกฝั่งแพ้ชนะเนี่ยคิดว่านิวคาสเซิลน่าจะบุกไปเบียดแมนยูได้ที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ฉะนั้นให้ไปที่นิวคาสเซิลได้เลยครับ คู่ปิดท้ายครับศึกโคปาอิตาลีครับครับจะเป็นทางด้านของอตาลันตาวันนี้พบกับทางฝั่งของยูเวนตุส Head to Head ในการพบกัน ห้า เกมหลังคู่นี้กินกันไม่ลงเสมอกันไป สี่ เกมและเป็นยูเวนตุสชนะได้ หนึ่ง เกม ห้า เกมหลังของอตาลันตาครับพวกเขาชนะไป สี่ เกมและก็เสมอไป หนึ่ง เกม ส่วน ห้า เกมหลังของยูเวนตุสครับเสมอไปถึง สี่ แพ้ไป หนึ่ง และยังไม่ชนะใครเลย อย่างที่บอกไปครับว่าอตาลันตาเนี่ยเข้าชิงชนะเลิศในรายการโคปาอิตาลีครับหกครั้งหลังสุดเนี่ยพวกเขาคว้าแชมป์ได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นต้องย้อนไปไกลปี หนึ่งเก้าหกสาม เลยทีเดียวขณะที่ฝั่งของยูเวนตุสครับคว้าแชมป์ในรายการนี้มาได้แล้วถึง สิบสี่ ครั้งแต่ในฤดูกาลนี้ครับพวกเขามีผลงานที่ย่ำแย่มากๆและช่วงเวลาที่แผ่วปลายเหมือนกันแล้วก็กู่ไม่กลับในช่วงสิบเกมหลังเนี่ยพวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวเวทกำแพงครับวันนี้เปิดมาเนี่ยบอกเลยเสมอไหนเสมอกันยอมรับว่าเป็นราคาที่ไม่น่าเสี่ยงลงทุนเอาเสียเลยคู่นี้ดูเอามันเอาสนุกพอแล้วกันครับมีโอกาสจบเสมอสูงเพราะผลแบบนี้ออกได้หลายหน้าเป็นบอลสามหน้าในฐานะที่ คิดเนี่ยวันนี้คิดว่าอตาลันตาเนี่ยน่าจะมีดีพอที่จะเป็นแชมป์ได้ถ้าจะเลือกฝั่งแพ้ชนะวันนี้ขอเลือกอตาลันตาแล้วกันครับ สรุปสามคู่ที่ชื่นชอบวันนี้ครับทางฝั่งของเชลซีนิวคาสเซิลและก็อตาลันตาก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ส่วนใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี เจมเต็มข้อทางเข้าใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ